ครับวันนี้ก็จะมาแนะนำในการเชื่อมแผ่น pvc นะครับ2แผ่นเชื่อมต่อกันแล้วสามารถเอาไปใช้งานต่อนะครับแผ่น pvc อันนี้หนา 6 มิลนะครับทางช่องก็จะเชื่อมแบบไม่ต้องมา chamfer นะครับเอามาชนกันแล้วก็เชื่อมนะครับขณะเชื่อมเนี่ยเราก็จะกดเส้นเชื่อมไปด้วยนะครับเพื่อให้มันซึมลึกลงไปในร่องนะครับเพราะว่าแผ่น 6 มิลเนี่ยจัดอยู่ในประเภทที่ถ้าเรามาเชื่อมต่อชนเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไป chamfer นะครับแต่ถ้าเป็นแผ่น pvc ที่หนา 10 มิลขึ้นไปเนี่ยเราอาจจะต้อง chamfer นะครับแล้วก็ใช้ลวดเชื่อมแบบสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยนะครับอาจจะเชื่อมถึง 4 ครั้งนะครับถ้าเป็นแผ่นหนา 10 มิลแล้วเราไป chamfer นะครับตลอดแนวนะครับเพราะว่าเวลาเราเชื่อมเนี่ยตอนที่เรากดลงไปเนี่ยมันจะต่ำกว่าตรงที่รอย chamfer นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเชื่อมเนี่ยอาจจะเชื่อมถึง 4 ครั้งนะครับก็คือครั้งที่1เนี่ย อันนี้พูดถึงในกรณีที่เป็นแผ่น pvc หนา 10 มิลนะครับขึ้นไปนะครับอาจจะต้องเส้นที่ 1 ก็คือ อย่างนี้นะครับ เส้น เชื่อมครั้งแรกเนี่ยอาจจะเติมเนื้อลงไปในร่องนะครับเส้นที่ 2 อาจจะต้องเติมเนื้อเพิ่มขึ้นมาเส้นที่ 3 อาจจะต้องเติมผิวด้านข้างเส้นที่ 4 จะต้องเติมผิวด้านข้างนะครับเพื่อให้มันเนื้อมันเต็มแล้วเราค่อยมาเจียออกนะครับหรือถ้างานชิ้นนั้นจำเป็นต้องไปใช้ในบริเวณที่ต้องเป็นผิวเรียบเนี่ยเราอาจจะต้องเจียออกนะครับแต่ถ้าบริเวณตรงนั้นที่มีแนวเชื่อมเนี่ยแล้วไม่ไปติดกับชิ้นส่วนตัวอื่นหรือตอนประกอบไม่ติดอะไรก็ไม่จำเป็นต้องไปเจียออกนะครับพูดถึงในกรณีที่แผ่นหนา 10 มิลนะครับแต่อันนี้แผ่นหนา 6 มิลนะครับไม่ว่าจะเป็น 4 มิล 5 มิล 6 มิล 8 มิล นะครับเราสามารถเชื่อมโดยที่ไม่ต้องไป chamfer ร่องนะครับ อันนี้ทางช่องจะเชื่อม2สีให้เห็นชัดๆนะครับเวลาถ้าเชื่อมเสร็จแล้วนะครับก็คือเดี๋ยวฝั่งนี้เดี๋ยวจะเอาเส้นสีฟ้าลงก่อนนะครับแล้วก็พอพลิกชิ้นงานกลับมาก็จะใช้เส้นสีเทานะครับจะได้เห็นความต่างนะครับ เหมือนอย่าง ตัวอย่างอันนี้นะครับ อย่างอันนี้ ชิ้นงานมันขาดไปนะครับอันนี้ก็ เอามาเชื่อมต่อนะครับนี่ก็แผ่น 6 มิลเหมือนกันนะครับซึ่งจะต้องไปใช้งานอื่นต่อก็เลยหาเศษมาเชื่อมต่อนะครับเนี่ยก็จะได้อย่างนี้นะครับก็เป็นผิวเรียบนะครับเนี่ยนะครับ แล้วส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะลักษณะอย่างนี้เท่าสีฟ้าลงเราก็จะเห็นอย่างนี้ นะครับอันนี้ก็เรียบนะครับ ก็เราก็สามารถเอาไปใช้ งานอื่นได้นะครับขนาดไม่พอนะครับก็มาเชื่อมต่อ แล้วก็เวลาเชื่อมเนี่ยเราจะต้องมีพวกครีมจับอย่างเงี้ยไว้นะครับ เพราะว่าถ้าปล่อยลอยๆเนี่ยมันเชื่อมไม่ได้อยู่แล้วนะครับ มันต้องมีอุปกรณ์ในการจับให้มันอยู่กับที่แล้วเราก็เชื่อมแผ่นมันหมดแล้วนะครับ ก็เลยเอามาเชื่อมต่อกันนะครับ ครับ อันนี้หลังจากที่ทำเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นรอยเชื่อมนะครับ ตัวนี้ เนี่ยนะครับ อันนี้ก็เรียบเลยนะครับ นะครับ ส่วนด้านนี้ เนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นเส้นเชื่อมของอันนี้ เนี่ยนะครับ นี่ก็เรียบ เนี่ยเราก็ต่อแผ่นได้นะครับ อย่างนี้เราก็นำไปใช้งานได้นะครับ ในกรณีที่ แผ่นไม่พอนะครับ เราก็เอามาต่อ นะครับ ครับ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ